โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูด้วยครับเดี๋ยวเป็นนะคนดูขออยากขยับมาเนี่ย โอเคครับโอ้ ไม่ นี่ครับผมเข้าเมือง OG City ครั้งแรกนะครับ นี้ผมก็เกิดตรงไหนเนี่ย ตรงร้านขายอุปกรณ์ทำงานนะครับ ผมเปิดประตูนะครับจะมีรถโห ร้อยหกสิบโลแล้วครับแล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็กิจกรรมปืนฉีดน้ำตู้เซฟนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้แหละ แบบนี้ ผมต้อง ให้ผมคือผมถุงเราของเข้าไปใช่ไหม เราเข้ามาแล้วนะคุณดู อันนี้ก็จะมี ของหลายอย่างเลยอันนี้คือผมก็คือเพิ่งเข้ามาครั้งแรกจริงๆนะคุณดู ผมขออนุญาตเปิดมี eco ไหม อ่า economy นะจะดูราคาตลาดก่อนนะ โสมหญ้าหวานนะครับ เช่ามันคือที่อะไรนะ ไม้แปรรูป ปลา ว่าตกตกปลาน่าจะรวยนะคุณดู ตอนนี้คือเรามีเงินแค่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ผมต้องดูดูสักรอบก่อน เพื่อแน่ใจ เพราะถ้าตกปลาอาจจะไม่ได้ปลาที่มันราคาสูงๆไง ผมว่าเนี่ยพวกกะหล่ำปีน่าจะลองดูนะกะหล่ำปีไกลไหม กะหล่ำก็ไม่ไกลนะครับก็อ่ะ เราจะฟาร์มกะหล่ำนะ แล้วก็กะหล่ำปีอ่านี่อันหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยมีแสดงว่ามีแตกผมซื้อไปสักสองอันก่อนนะครับ อ่ะ ก็ อ่ะเอาไปสักแค่นี้ก่อนนะครับคุณดู เอาห้องอาหารเราเราเรามีอยู่นะไป ถ้ามีอะไรก็เราค่อยกลับมาก็ได้มันไม่ไกลมากนะคุณดู ผมจะกดใช้รถเลยนะ ใช้ไอเทมอ่า อ่ะร้านขายรถก็มีใกล้เออผมจะรีบเปิดไปทำไมวะ สวยแหละ มันเปลือง ก็คือผมมาเกิดตรงนี้เรากระลาดมันจะอยู่ตรงไหน กระลาดอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะวิ่งไปนะครับ ไปร้านขายรถแล้วก็ไปซื้อจักรยานก็ได้คุณดูแล้วก็ไป เป็นไปที่เบิกรถนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยไม้แบตอ๋อเทนนิส น่าจะเป็นพวกสนามเทนนิสนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรเป็นอย่างแรกนะครับ คือนั่นแหละผมฝนไปอะไรไม่ชอบแต่งตัวแนวนี้ตอนนี้ผมจะรีบไปให้ถึงก่อนนะครับ ไปละไปละไปละ อันครับเราถึงแล้วคนดู มาดูรถกันก่อนเลยนะครับมันจะเป็นรถแบบ อะไรตึงๆหรือเปล่า นี่ เราต้องคือคนเรามาเลยเราต้องมี เป้าหมายในชีวิตนะครับ โอ้โห เออแต่ละคันก็เป็นล้านเลยนะดู ดูรถสปอร์ต สปอร์ตก็ไม่แพงเท่าไหร่ อันนี้รถห้าร้อยโลหนึ่งล้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้อยหกสิบโลร้อยหกสิบโลก็ถูกนี่ว่า เออเราฟาร์มเนี่ยเราก็ซื้อคืนได้นะเนาะ ไม่ต้องไปเสียดายหรอกเชื่อเลย ผมจะผมจะซื้ออันนี้ผมชอบรูปร่างรถครับมาเอาเลย ไป เราซื้อจักรยานก่อนนะครับ เออขยับไมค์ก่อน ร้อนดูอากาศร้อน อ่ะมา ผมก็จะซื้อจักรยานนะครับ cycle อยู่ไหน cycle bicycle เราก็จะซื้อด้วยเงินสดนะครับไป เฮ้ยใครตีกันอ่ะ เฮ้ยอะไรกันครับ เนี่ยวัยรุ่นตีกันอยู่คนดู ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะคนดูขออภัยด้วยครับ คือ สิบห้าวันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ฟืบอ่ะเรามาถึงแล้ว อันนี้เป็นแลนแก๊งหรือเปล่า เพราะว่าไม่น่าจะใช่นะครับ อันนี้บอกนะเป็นพาวเป็นโรงรถ ก็น่าจะเหมารวมไปเลยแหละ โอเครถตรงไหนอะ ร่วมอยู่กับไอตัว เอ็น พี ซี ปะ ไม่ใช่ละ อันนี้ OG Training เฮ้ยไม่ใช่ นี่ก็ของเนี่ยเก็บรถแล้ว แล้วเบิกอะ อันนี้ อันนี้ไตรกีฬา อันนี้แน่เลย ไม่ใช่วะอันนี้มัน ซื้อของทั่วไป เอ้า มันจะไปถามเลยเขาหายไปแล้ว เฮ้ยเอาไงดีอะ แล้วรถเราอยู่ตรงไหนอ๋อเนี่ยเจอละ <laughs> ดีได้มันขึ้นมาพอดีได้เข้ามาโชว์นะคนดู เราจะไปเริ่มเก็บกระหล่ำปีกันเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่เล่นอยู่ในเมืองก็แนะนำผมได้นะถ้าเจอกันนะครับ แนะนำ
ได้นะครับต้องฟาร์มอะไรยังไงครับ ตอนนี้คือเราก็อยู่แล้วเราถ้าเราตัดไปทางนี้เราได้ได้แต่มันน่าจะลำบากนะครับผมก็จะไม่ข้ามตรงนี้จะขึ้นไปทางข้างบนแทนนะครับ ต้องลงทางล่าง
นะฮะ คืออะไรอ่ะ What the fuck Open Party กด G Start คืออะไรอ่ะ คือกูมาฟาร์ม อ๋อนี่มันงานสมุนไพร ไอ้ตูด แล้วมาผิดงานไม่คนดู กลับปีได้อยู่นี่แน่เลย อันนี้จุดแปรรูปแล้วจุดเก็บอ่ะ โอ้โห โคตรไกลเลย ไม่เป็นไรเราจะไปนะครับ นี่นะครับเราใกล้ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม อุ้ยคนก็ฟาร์มเยอะนี่ว่า แสดงว่าฟาร์มงานนี้น่าจะแบบ หลายคนชอบนะครับ มั้งนะ ผมก็มั่วนะ ไม่ได้ฟาร์มงานต้องกด E เหรอ ต้องใช้อุปกรณ์ทำงานก่อนอ๋อ อุปกรณ์ทำงาน เฮ้ย อ๋อแล้วกด E ได้เลย แจ๋วอ่ะ ฟึบ สวยงาม เออ ลำปีเต็มสี่สิบใช่ไหม อ๋อคุณดูผมเข้าใจละ คนเห็นด้านซ้ายล่างไหมตรง ใกล้รูปไอ้เนี่ยรูปไอ้ขิวอะนั่นแหละ เขาเรียกอะไร มันจะเป็นแบบเหมือนว่าจะจะเก็บได้สักกี่อันอะจะเก็บได้กี่อันอะคือตรงนี้ เออ รอเวลาเออไม่แจ๋วอะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย แสดงว่าเราทำเก็บได้อีกสิบอันนะครับ ก็คืออันหนึ่งจะได้เก็บได้ทั้งหมดยี่สิบอันแต่เราประมาณสองอันก็จะได้สี่สิบเออ นะครับ เออก็ ก็แจ๋วดีเว้ย อ่าประมาณนี้ เราจะลองดูแล้วก็แล้วมันก็จะขึ้นให้กดกดใหม่ ใช่ใช่ เออไม่มอบไม่มอบไม่มอบ หรือว่าถ้าเราแบบกดใช้ทีเดียวได้ป่ะคนดู กดใช้แบบหลายทีอ่ะเออ ก็ตึงเนี่ยเรา เข้าเมืองครั้งแรกครับวันนี้ อ่าอันนี้คุณดูเห็นไหมว่าเราฟาร์มเสร็จใช่ไหม ก็มาเก็บเลยเออ เก็บปุ๊บ หมด โอเค ไป อ๋ออย่าบอกนะโรงรถนี้ไม่มีร้านค้า อ่าโรงรถนี้ไม่มีร้านค้าครับคุณดู เราสวยแล้วตอนนี้ก็คืออาจจะต้องกลับไปใหม่นะครับ อืม อ่า ถ้าไม่ได้แสดงว่าเราก็ต้อง กลับเข้าเมืองนะครับ เออเราจะลองไปแปะรูปก็ได้ เพราะผมจำได้แบบเหมือนเซิร์ฟทั่วๆไปมันจะมีร้านค้าอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ โอ้รถใหญ่นะครับอันนี้รถใหญ่ เนี่ยตรงข้างหน้าน่าจะมีนะครับน่าจะนะน่าจะหรือไม่มีก็ไม่รู้นะ ถ้ามีก็โชคดีถ้าไม่มีก็โชคร้าย เฮ้ยมีว่ะ จะลองซื้อสามอันก่อนนะ ถ้าเรากดใช้อันหนึ่ง ยี่สิบกูใช้อันหนึ่ง ใช้อันอ๋อน้องได้ทีละ ทีละทีละอัน ต้องกดไปสิบอัน สิบอันจะได้ร้อยปุ๊บแล้วก็เก็บ ท้ายรถก่อน โอเค อ่ะ โอเคครับคนดูก็ตอนนี้ก็คือเราได้เบื้องต้นแล้วนะคนดู ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมทำ อี พี ที่ที่สองเองนะ ผมจะทำเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมแบบ ยังอยากมีไฟเล่นอยู่นะครับ ผมจะทำไปเรื่อยนะคนดู ก็ถ้าแบบผลตอบรับมันดีก็เดี๋ยวจะเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ G ไปนานๆเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ